เดี๋ยวนี้มี iPhone ที่แปลง body เป็นรุ่นใหม่ไส้ในไปอีกรุ่นหนึ่งมีขายเต็มตลาดเลย ทุกคนคิดว่าดีไม่ดี อยากรู้ไหมตามมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ครับผมนะครับวันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องนะครับเครื่อง iPhone ที่แปลง body นะครับจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งตอนนี้มันเต็มตลาดมากๆแล้วก็ขายดิบขายดีกันมี user ซื้อไปใช้เยอะแยะมากมาย และมีคนถามว่ามันดีไม่ดีเหรอนะครับวันนี้ผมมาให้คำตอบจากวงในอีกแล้วครับผมนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมอยากจะบอกทุกคนให้ระวังนั่นเองครับผมข้างในส่วนใหญ่นะครับเป็น iPhone XR นะเพราะบอร์ดเนี่ยสามารถจะแปลงไปใส่ body ได้หลายตัวเลย ตอนนี้ iPhone XR ใส่ body 13 Pro นะครับภายนอกดูสวยมากเลย แต่ภายในเป็นยังไงบ้างเหรอ ก็คืออย่างนี้ครับ ทำไมถึงออกมาเตือนนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า body ต่างๆนะครับผมที่เอามาแปลงเนี่ยนะครับรูน็อตมีการผลิตขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ตรงกับบอร์ดนั้นๆ แต่ว่าด้วยความไม่มาตรฐานของการผลิตนะครับผมทำให้เวลาบอร์ดที่อยู่ข้างในเนี่ยตกกระแทกนิดหน่อยอาจจะเสียหายได้ง่ายกว่า นั่นคือหนึ่งเหตุผลนะก็คือรูน็อตไม่ตรงกับตัวบอร์ดนั่นเอง ด้วยการผลิตที่ไม่โอเคนะสองคือส่วนใหญ่แล้วบอร์ดที่อยู่ข้างใน เป็นบอร์ดแท้นั่นแหละ แต่ถูกการซ่อมแซมมานะเพื่อให้กลับมาใช้ได้อีกครั้งหรือเขาเรียกว่าเครื่อง refurbish นะครับจากการผลิตใหม่จากประเทศจีนนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่นะครับทำให้เครื่องเสียหายได้ง่ายขึ้นอีก มี2เหตุผลแล้วนะเหตุผลที่3ก็คืออุปกรณ์อย่างเช่นจอนะครับตูดชาร์จนะครับหรือ dock นั่นเองนะครับหรือกล้องต่างๆไม่ใช่ของแท้นะเพราะว่าเขาต้องการลดนะครับต้นทุนให้ได้ถูกที่สุดเพื่อการที่มาขายให้ลูกค้าได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับนั่นคือ 3 อุปกรณ์ภายในไม่ได้คุณภาพ แล้วมาใช้งานทุกคนคิดว่าสายผลเนี้ยเพียงพอไหมครับกับการที่นะครับไม่ควรซื้อใช้นั่นเองครับผมนะผมก็เป็นห่วงนั่นเองนะครับจริงๆมีหลายเหตุผลข้างในนะแต่ว่าสายผลเนี้ยหลักๆเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ในกล่องนะส่วนใหญ่ก็ไม่แท้ นะครับถือว่าคนขายจะให้รับประกันบอกเราว่า 1 ปีนะครับผมแต่จริงๆเข้าไปซ่อมปุ๊บเนี่ยก็เสียตังค์นะครับผมแล้วก็อาจจะใช้เวลานานผิดปกตินะครับ ใครที่เคยซื้อแล้วฝากคอมเมนต์บอกหน่อยว่าดีไม่ดีหรือว่าหัวคิดผิด จริงๆแล้วผมว่าหัวคิดถูกเพราะว่าเป็นความรู้จากวงในจริงๆแล้วก็ผ่านมือผ่านไม้มาลูกค้ามาซ่อมเยอะแยะพอสมควรนะโอเคเนาะยังไงถ้าทุกคนฟังแล้วก็ฝากนิดนึงครับผมฝากเอาไปคิดแล้วก็ ควรซื้อใช้ไม่ควรใช้ก็บอกด้วยนะ ผมไม่อยู่แน่นอนครับที่จะหาความรู้ดีอย่างเงี้ยครับให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับผมนะครับ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG ครับผมขอบคุณจริงๆครับไว้เจอกันความรู้ครั้งหน้าหัวแบ๊ไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ